เพื่อนๆ คะปัญหาครอบครัวนี้มีกันทุกที่ทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดแค่ที่เมืองไทยที่ต่างประเทศก็มีเช่นกัน ลักษณะโครงเรื่องหรือว่าธีมเรื่องก็จะคล้ายๆกัน วันนี้เรามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ก็จะเป็นเรื่องที่ฝรั่งคนหนึ่งในชุมชนที่เราอยู่นี่แหละเขาไปโพสต์ถามคนอื่นๆว่าในกรณีของเขาเนี่ยเขาควรจะทำเช่นไร ในกรณีนี้นะคะก็จะมีญาติผู้ใหญ่ของเขาเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งแก่ชรามากแล้วแหละ ตอนที่เขายังพอมีการตัดสินใจในชีวิตได้ เขาก็เซ็นโอนบ้านให้กับลูกชายเขา โดยมีเงื่อนไขว่าลูกชายเขาจะดูแลพ่อแม่ของเขาตอนแก่ชรา แต่ว่าพอพ่อเขาเสียปุ๊บเขาก็เลยจะมาไล่แม่ออกจากบ้าน ในกรณีนี้แม่เขาก็บอกว่าตอนที่เซ็นโอนบ้านให้เนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง แล้วทีนี้จะทำเช่นไร เราสามารถที่จะช่วยคนแก่ที่อาศัยอยู่ในบ้าน